สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือไปคือไปขวาสองทีเนาะ
เป็นไงบ้างครับร่วมงานผมครั้งแรก
เกลียดมากเลยพี่แบบ
อ๋อ คุณเกลียดผมเหรอคุณเกลียดผมเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เหมียวค่ะ จีจี้ค่ะ เล่นเป็นเหมียวตอนเด็กค่ะ
สวัสดีครับผม Panda Boys นะครับ จากรายการ Show Me the Money Season สอง
ผมโฟร์แมนแฟตบอยจากทีม Steel Fire ครับ Show Me the Money Season สอง
เราอยากให้คนดู MV นี้เราแบบสนุกนะเหมือนแบบ enjoy eating อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือไปขวาสองทีเนาะ เขาต้องทำอย่างนี้ใช่ ง่ายๆค่ะ
คุณใจเต้นเลย
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พร้อมเต้นยังคะพี่มาวิน
ผมเต้นไม่ได้เลยพูดเลย คราวที่แล้วไปอัดเพลงร้องเพลงมาคราวนี้มาเต้นคราวนี้ยากกว่าครับ ร้องเพลงยังพอคิดว่ายังพอลุ้นอยู่แต่เต้นนี่ยากมากจังหวะยาก สวัสดีฮะเดี๋ยวผมจะพามาพบกับสองแรปเปอร์ที่ผมร่วมงานด้วยวันนี้นะฮะวันที่ถ่าย MV มาดูครับผม สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับร่วมงานวันนี้สนุกไหมครับ
ครับผมเหนื่อยครับ
เหนื่อยเขาแต่งตัวเหมือนตอนเขาอยู่เมืองหนาวเลยนะครับ
ครับผมเหมือนตอนอยู่บรองซ์ครับ
ตอนนั่งตอนนั่งในห้องแอร์ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆเขาทำการบ้านดีมากผมใส่แค่เสื้อกล้ามพอออกสนามรบจริงโอ้โหสองคนนี้ตายคาที่ครับผม เป็นไงบ้างครับร่วมงานผมครั้งแรกรู้สึก
โอ้เป็นเกียรติมากเลยพี่แบบ
อ๋อ คุณเกลียดผมเหรอคุณเกลียดผมเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เกลียด
อ๋ออ๋อไม่เกลียดโอเคพวกคุณนี่รักที่สุดยอดมากเลยนะฮะและโดยแต่ผมฟังไม่ออกฟังไม่ออก แต่ผมรู้มันมันจับใจความได้ครับมันดีมากๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสองคนนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ เก่งมีความสามารถ entertain ได้และที่สำคัญนะครับรูปร่างดีสูงเพรียว
ครับผม
<laughs>
Action
ที่รัก กินอะไรดีจ๊ะกินอะไรดีจ๊ะ
อะไรก็ได้ที่รัก
อะไรก็ได้ที่รัก
เรื่องความหิวไม่ใช่เรื่องฟิวฟิว เรื่องความหิวทายามันไม่หายโอ้ที่รักอย่าบอกคำว่าเธอกินอะไรก็ได้ ไม่เคยจะเคลียร์กันได้เลยเรื่องเมนู
มองดูแต่ช่างน้ำหนักเธอยังน้อยเจ็ดสิบกว่าอีกหลายโลก็จะร้อยจะตีให้ตายใครบอกว่าเธอคางย้อยเธอก็แค่มีห่วงยางไม่เอวบางร่างน้อย
หรือว่ากินขนมขอแค่เธอบอกผมว่าเธอจะเอายังไง เรื่องกินผมบอกเลยพร้อม
ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนถ่ายนี่คือใจเต้น
โอ้ย
ก็สนุกกับบทบาทแล้วก็ character แล้วก็เพื่อนๆทีมงาน
ก็สนุกมากครับผมแดดก็เร่าร้อนมากครับ จิตใจเราก็เร่าร้อนในการเต้นครับผม
มันเหมาะกับผมเหมาะกับพี่อึ้งมากครับแบบว่าผมได้ฟังเนื้อเพลงได้ไปดูซีรีส์มันเป็น feel ไหนแล้วผมก็แบบว่าเอ้ยไม่ใช่เลย
ฝากเพลงประกอบซีรีส์ Let's Eat รักล้นพุงด้วยนะฮะ ชื่อเพลงว่าอะไรก็ได้นะฮะ ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับ แล้วก็ YouTube ของ True ซี เจ Creation นะครับ ฝากด้วยนะครับ
ได้โปรดที่รักอย่าบอกคำว่าเธอกินอะไรก็ได้ เลือกมาให้ฉันได้ไหมสักเมนู
Let's Eat รักล้นพุง ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มตรง เริ่ม ยี่สิบหก เมษายนนี้ทาง True Asian Series HD และชมทางออนไลน์ได้ที่ True ไอ ดี Plus และ Netflix ห้ามพลาด